สวัสดีครับคุณอังครับ
สวัสดีครับพี่อาทิตย์ครับสวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ ตัวของ SPRC นะครับประกาศงบ ไตรมาส 4 ออกมานะครับกำไรสุทธิ 162 ล้านบาทอันนี้ดูเหมือนจะต่ำกว่าที่เราและตลาดคาดก็เพราะว่าตัวของ ค่าใช้จ่ายนะครับของการปิดซ่อมนอกแผนเนี่ย โรงกลั่นมันมีสูงกว่าที่คาดไว้นะครับแล้วก็แต่นี้เป็น one time นะครับ แล้วก็ตัวค่าใช้จ่ายการตลาดอันนี้น่าจะเป็นส่วนของธุรกิจ สถานีบริการน้ำมันนะครับว่ามีการเรื่องของการ rebrand ตัว ปั๊มที่ได้มาใหม่นะครับปั๊มเพียวนะครับก็เป็นตัวฉุดที่ทำให้กำไรไตรมาส 4 เนี่ยออกมาต่ำกว่าที่เราและตลาดเคยประเมินกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามภาพกำไรไตรมาส 4 นี้ ก็ยังเป็นภาพที่กำไร year year QQ นะครับแล้วถ้าไปดูในด้าน cash flow ก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับค่าการกลั่น 6 เหรียญต่อบาร์เรลสูงเป็นอันดับต้นๆของกลุ่มเลยนะครับก็ ยังถือว่า corporation จริงๆยังดีอยู่นะครับแล้วก็มีการจ่ายปันผล นะครับรอบ second half ออกมาเนี่ย 0.15 บาทต่อหุ้นนะครับ yield ประมาณ 3% นะครับตัวนี้เองเนี่ย yield พอๆกับไทยออยล์นะครับก็จะเห็นได้ว่าปันผลก็จ่ายดีนะถึงแม้เห็นกำไรอาจจะดูไม่ได้เยอะอะไรนะครับแต่ไปดู cash flow เนี่ยดีนะครับ เรามีการปรับนะครับประมาณการเพื่อสะท้อนงบไตรมาส 4 อันนี้เรามีส่งสัญญาณตั้งแต่ตอนเรา preview แล้วว่าประมาณการ 2024 เราเนี่ยมีdownside นะครับเราก็ปรับ ตอนที่งบออกมาตรงนี้นะครับปี 2025 เรายังคงมุมมองว่ากำไรฟื้น year on year ได้อยู่นะครับตัวของปิดซ่อมนอกแผนเนี่ยเราคาดว่าไม่มีแล้วเพราะว่าตอนปี 2024 เนี่ยเขามีการปรับเรื่องของ Euro 5 แล้วอาจจะต้องมีการปรับ catalyst อีกเล็กน้อยก็เลยมีปิดซ่อมนอกแผนในไตรมาสที่ 4 แต่เรามองว่าภาพนี้อาจจะไม่ได้มีต่อในปี 2025 เพราะฉะนั้นการปิดซ่อมลดลง U-rate ก็ฟื้นตัวนะครับอัตรากำไรก็จะดีขึ้นนะครับไอตัว SPM หรือทุ่นรับน้ำมันดิบเนี่ย เพิ่งกลับมาใช้ตอนประมาณ second half 24 พอปี 2025 ก็ได้เต็มปี ตรงนี้ก็หนุนเข้ามาเต็มที่นะครับก็ทำให้เรามองว่าปี 2025 เนี่ยยังฟื้นตัวต่อนะครับเราก็คงคำแนะนำ buy สำหรับตัว SPRC ที่ 8 บาทนะครับก็มองว่าเป็นตัวที่ถึงแม้กำไรถ้าไปดูกำไร 2526 อาจจะดูไม่ค่อยสวยเพราะ 26 มีปิดซ่อมใหญ่ แต่จะให้เห็นว่าตัวของการจ่ายปันผลเนี่ยยังอยู่ในระดับสูงต่อเนื่องในปี 2025-2026 นะครับเพราะว่าการทำ กระแสเงินสดค่าการกลั่นยังอยู่ในระดับปกตินะอันนี้ก็เป็นตัวที่ support ให้เรายังแนะนำ buy บน story ของปี 2025 ที่ growth และ 2026 ยังจ่ายปันผลได้ต่อเนื่องถึงแม้จะมีปิดซ่อมใหญ่ครับ